คุณผู้ชมครับ ทอง ทอง ทองทั้งนั้น ทองอาราม ทองจนแสบตาครับคุณผู้ชม ตัวผมเองนะฮะ เคยได้ยินกิตติศัพท์ชื่อเสียงความสวยงามของวัดนี้มาเนิ่นนานนะฮะ ว่าวัดแห่งนี้เนี่ยสีทองจริงๆ ไอเราก็ไม่คิดว่าจะสีทองขนาดนี้นะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่สีทองนะฮะ รั้ววัดประตูทางเข้าก็สีทอง แน่นอนแล้วครับ ที่แห่งนี้ก็คือวัดปากน้ำโจ้โลนั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ วัดปากน้ำโจ้โล ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง เอกลักษณ์อันโดดเด่นก็คือ พระอุโบสถ สีทอง เหลืองอร่าม ทั้งภายนอกและภายใน เดิมวัดนี้เป็นสำนักสงฆ์สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลาย ในอดีตที่แห่งนี้ยังเคยเป็นที่ตั้งของกองทัพทหารพม่า ซึ่งได้พ่ายทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์ขึ้นณที่แห่งนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ แต่ถูกน้ำกัดเซาะพังทลายไปหมดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ภายหลัง กรมศิลปากรจึงได้สร้างขึ้นมาใหม่ในบริเวณเดิม บริเวณนี้จึงกลายเป็นสถานที่เคารพสักการะของชาวเมืองแปดริ้วมาจนถึงปัจจุบัน และผู้ที่จะพาเราเที่ยวชมและให้ข้อมูลความรู้ต่างๆกับเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือคุณสัมพันธ์นั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ประจำวัดปากน้ำโจ้โลแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัดไทยผมเองก็ไปมาหลายวัดสีทองเปรียบเปรียบเสมือนสีที่อยู่คู่กับวัดไทยเลย แต่อันนี้คือมันทองอย่างกับทองคำอ่ะทำไมถึงต้องเป็นสีทองหรือว่าใช้สีทองเยอะขนาดนี้ฮะครับ
ก็คือโบสถ์หลังนี้ตอนที่พระอาจารย์เอกลักษณ์ปัญญาโมท่านท่านบูรณะนะครับคือสีทองเนี่ยเป็นสีของพระสงฆ์เป็นสีของพุทธศาสนานะครับพุทธประวัติเขียนไว้ว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นสีทองผสมแก้วพระอาจารย์จึงจำลองคล้ายสีทองผสมแก้วมากที่สุดนะครับ
ครับ อ๋อเราเรียกสีทองแบบนี้ว่าสีทองผสมแก้ว
ผสมแก้วนะเรียกว่าทองเหลืองอลามเวลาโดนแสงแดดก็อย่างที่เราเห็นนะครับจะเกิดความเป็นประกายถ้ามองดีนี่เปรียบเสมือนทองคำได้เลย
ในสมัยก่อนเนี่ยวัดแห่งนี้พระอุโบสถหลังนี้เนี่ยมีสีเดิมไหมสีดั้งเดิมของเขาคือสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็คือโบสถ์หลังนี้หรือวัดตรงนี้นะครับปกติคือแรกเริ่มทีก็เป็นเป็นสีเหมือนวัดทั่วๆไปคือมีสีขาวสีเหลืองสีแดงสีส้มก็คือในในปีพศสองพันห้าร้อย ร้อยสี่สิบเก้า พระอาจารย์เริ่มบูรณะเพราะว่าโบสถ์หลังนี้มีความชำรุดทรุดโทรมมากนะครับตามกาลเวลาก็เริ่มบูรณะตั้งแต่นั้นนะครับพอบูรณะเสร็จก็ทาสีทองครับพอเริ่มจากโบสถ์สีทองเสร็จแล้วก็เป็นศาลากุฏิพระสงฆ์คราวนี้ก็เลยทองทั้งวัดเลย
ครับ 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 อย่างที่เห็นคือทอง ทองมากทองทุกส่วนเลยนะฮะ
องค์พระประธานที่อยู่ตรงตรงตรงกลางโบสถ์เนี่ยตรงนี้จะมีความสวยสดงดงามมากแล้วก็ฐานเนี่ยยกขึ้นไว้เพื่อที่จะให้เราไปเดินลอดใต้ฐานพระนะครับใช่
ตรงนี้คือสามารถเดินลอดได้ด้วย
เดินลอดได้ด้วยครับพระประธานนี่ก็คือเป็นพระประธานตั้งแต่สร้างโบสถ์เริ่มแรกเลยในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับมีชื่อว่าองค์หลวงพ่อโตก็คือพระอยู่ในวัดเนี่ยในวัดไหนก็แล้วแต่นะครับที่องค์ใหญ่ที่สุดนะครับเขาจะเรียกว่าองค์หลวงพ่อโตหลวงพ่อใหญ่ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับก็เรียกองค์หลวงพ่อโตนะครับแล้วก็ฐานเนี่ยยกขึ้นไว้เพื่อที่จะให้เราไปเดินลอดใต้ฐานพระนะครับใช่
ตรงนี้คือสามารถเดินลอดได้ด้วย
เดินลอดได้ด้วยครับ
พี่สัมพันธ์ครับ
ครับ
ผมอยากจะรู้จริงๆนะครับว่าที่มาของชื่อวัดฮะวัดปากน้ำโจ้โลชื่อนี้มีที่มายังไงครับ
เอาว่าปากน้ำก่อนแล้วกันเนาะปากน้ำนี่ก็คือวัดตรงนี้ตั้งอยู่บริเวณทางแยกของทางน้ำหรือว่าเป็นปากทางน้ำนั่นเองชาวบ้านก็เรียกกันตามพื้นที่
ครับ ตามภูมิศาสตร์เลย
ภูมิศาสตร์ตามพื้นที่นั่นเองก็คือวัดปากน้ำ
ครับ แต่คำว่าโจ้โลนี่สิมีที่มายังไงครับ
ครับคำว่าโจโรเนี่ยมีประวัติความเป็นมาสองประวัตินะครับประวัติแรกคืออ้างอิงมาจากประวัติศาสตร์กับภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์นะครับก็คือว่าตรงทางแยกของทางน้ำเนี่ยในสมัยก่อนมีปลากระพงขาวเป็นจำนวนมากและชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่บริเวณบ้านปากน้ำโจโรนี้ส่วนมากจะเป็นชาวจีนชาวจีนเรียกปลากระพงขาวนี้ว่าปลาจ้อโรฮือ
ครับ อ๋อจ้อล้อฮื้อเหรอฮะ
ฮือครับผมเรียกจอโรฮือเรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมา
จอล้อฮื้อ
ใช่
อ๋อก็เลยกลายมาเป็นโจ้โล
โจโรครับ
อ๋อนี่คือเหตุผลทางภูมิศาสตร์อ๋ออันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้เลยอ่ะและอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือประวัติศาสตร์
ใช่ภูมิศาสตร์ ครับอืม ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์นี่คือเกี่ยวกับท่านสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็คือตอนที่ท่านยกทัพผ่านมาเพื่อที่จะไปตีเมืองจันทบุรีตรงนี้ได้มีทัพพม่าตั้งทัพอยู่อีกส่วนหนึ่งก็ไล่ตามท่านมานะครับท่านก็ได้มาทำการยุทธีรบกับทัพพม่าด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าคนน้อยกว่าท่านก็ได้วางแผนยุทธวิธีในการรบขึ้นมาว่าเจ้าฟ้าเจ้าเมืองเนี่ยได้มาแล้วแต่ว่ามาโดยการล่องเรือหรือว่าโล้เรือมาตามลำคลองเพื่อที่จะหลอกพม่าว่ามาเพียงไม่กี่คนไม่กี่ลำให้พม่าไปดักซุ่มโจมตีพอพม่าไปดักซุ่มโจมตีท่านก็ตีกรอบล้อมโจมตีหลบหลังจนรับชัยชนะชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าเจ้าโล
ครับผม อ่าก็คือ อ่าผมเข้าใจละมาจากคำว่าเจ้าโล ที่หลอกว่าเป็นเจ้าไปโล้เรือเป็นเจ้าโล้แล้วก็อาจจะผ่านกาลเวลามานะฮะจนคำที่พูดเนี่ยมันเพี้ยนจนกลายมาเป็นคำว่าโจ้โลนั่นเอง
โจ้โลครับผม
แต่ไม่ว่าจะมาจากหน้าไหนก็แล้วแต่หน้าฝั่งประวัติศาสตร์หรือหน้าฝั่งภูมิศาสตร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ทำให้วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดปากน้ำโจ้โลครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดเลยที่ผมขอยกให้เป็นวัดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับแต่ความน่าทึ่งของวัดนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะไปชมความน่าทึ่งกันต่ออยู่ในศาลาหลังนั้นครับ
ครับแล้วก็ศาลาหลังนี้นะครับก็เรียกว่าโรงเรือแม่ยานาสุนีแม่ยานาสุนานะครับด้านในเนี่ยเก็บเรือเป็นเรือแข่งนะครับที่ชาวบ้านใช้แข่งกันสมัยก่อนนะครับผม
ครับ ครับมีชื่อเรียกไหมฮะ
มีชื่อครับเรือนี้มีชื่อว่าเรือม้าเทศเรือม้าเทศกับเรือม้าน้ำเนี่ยตามวัดเนี่ยคือใช้เป็นเรือพายเป็นเรือแข่งนะครับเมื่อก่อนนี้คนสมัยก่อนนิยมใช้เรือในการแข่งขันนะครับเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างหมู่บ้านระหว่างชุมชนระหว่างตำบล
ครับ ครับผมแต่นี่ก็ยังเป็นเรือแข่งธรรมดาเนี่ยฮะสามารถ
นะครับ เรือแข่งธรรมดาฮะ
เห็นได้ทั่วไปเลยไปพิพิธภัณฑ์ก็เห็นได้แต่เมื่อกี้พี่สัมพันธ์บอกว่าเราจะได้เห็นของที่ผมและคุณผู้ชมเองเนี่ย
ใช่ใช่มีเยอะมาก อ่า
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคืออะไรครับพี่
ครับ เรือคืบเดียว
เรือคืบเดียวมันจะเป็นไปได้ยังไงพี่
อ่า ใช่ครับ
อยู่ไหนฮะอยากเห็นมาก
มีครับเดี๋ยวเราไปข้างในได้เลย
ด้านในไป
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนี่คือเรือคืบเดียวครับ ทำไมถึงชื่อเรือคืบเดียวนี่นะ นี่คือหนึ่งคืบนะ ผมจะเอามาวัดกับเรือให้ดูโชว์เลยฮะทาบเลยฮะ
ครับนี่ฮะ
นี่คืบเดียวจริงๆไม่ได้โม้นะคุณผู้ชมและเราไม่ได้วัดตรงหัวเรือท้ายเรือเราวัดตรงกลางเรือเลยนะฮะ เราเรียกกันว่าเรือคืบเดียวเขามีชื่อเป็นทางการไหมฮะ
ชื่อจริงๆเขาคือเรียกเรียกเรือเพรียว
มันเพรียวจริงๆมันพายจริงได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่พายจริงฮะ
พายยังไงแล้วใครเป็นเจ้าของครับ
เป็นอดีตเจ้าวาดองค์เก่าที่เขาใช้พายบิณฑบาตสมัยก่อน
พระท่านเนี่ยท่านก็ต้องมีบาตรใช่ไหมและท่านก็ห่มจีวร
ใช่ ครับ
ยาวระโยงระยางจะนั่งได้ยังไงเนี่ยโอ้โหมันจินตนาการอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากพระท่านในสมัยก่อนเนี่ยต้องตัวเล็กมากจริงๆนะฮะ
ก็หนึ่งตัวเล็กด้วยสองต้องต้องสมาธิดีด้วยครับแล้วก็
อ๋อ
วิธีการพายก็คือเรือนี้ไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้หมายความว่าจอดอยู่กับที่ลอยลำเฉยๆไม่ได้ นะครับ
เพราะว่าถ้าจอดปุ๊บ
ก็
จมเลย
ฟั่มเลย
คว่ำเลย
<laughs> จมเลย
ต้องแล่นตลอดเวลาเท่านั้นนะครับ
พอไปถึงบ้านคนไปถึงท่าเรือเนี่ยเขาก็จะมีหลักปักไว้ให้ตามตามท่าของบ้านนะครับเพื่อที่จะให้พระสงฆ์ไปจอดแล้วก็จับหลักเพราะว่าเรือจอดไม่ได้พระสงฆ์ก็อยู่ในเรือปกติแต่จับหลักไว้
ครับ อ๋อแต่มือนี่มือจับไว้ไม่ให้เรือจม
มือจับไว้มือจับไว้ใช่
อ๋อหลังจากนั้นพอสวดเสร็จปุ๊บก็ไปต่อแจวต่อ
อืม ก็ไปต่อก็ก็อ่าก็ปล่อยมือแล้วก็พาย